สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์วิสามัญบันเทิงนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ วันนี้ฉบับวันที่สองเดือนพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับตรงกับวันอังคาร หัวข้อที่ให้ไว้เนี่ยคือทำลายศิลปะมวยไทย แล้วตามด้วยเครื่องหมายคำถาม เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นจากพรรคก้าวไกลก่อนนะครับอันนี้จะเกี่ยวกับมวยหรือเปล่า สันสตอแมนซึ่งเป็นคนที่เขียนบทความวันนี้เนี่ย เริ่มต้นอย่างนี้ครับกาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิม แม่ทั้งป้ายหาเสียงทั้งคำพูดที่ได้เห็นได้ยินตามหูตามตาอยู่ในเวลานี้เด็กและเยาวชนบางส่วนเนี่ยอาจจะตื่นเต้นนะครับเพราะว่า ยังไม่เคยเห็นการเปลี่ยนแปลงจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันนี้เลย แต่กับผู้ใหญ่ตั้งแต่วัยทำงานแล้วเนี่ยย่อมจะมีคำถามนะครับว่าไอ้คำว่าไม่เหมือนเดิมเนี่ย มันหมายความว่าสังคมหมายความว่าคนในชาติจะแตกแยกกันใช่ไหมจะรบราฆ่าฟันกันใช่ไหมสถาบันชาติศาสนาวัฒนธรรมจะสั่นคลอนกันนั้นหรือเปล่า เป็นคำถาม ฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าอยากจะให้ประเทศไทยยังคงยิ้มสยามเหมือนเดิมหรือว่าอยากจะให้เปลี่ยนแปลงไปตามความต้องการของคนบางกลุ่ม ซึ่งไม่รู้ดีรู้ร้ายเนี่ยสิบสี่พฤษภาเลือกเอานะครับ เอาละครับรอมานานครับว่าจะมีหน่วยงานหรือว่าองค์กรไหนออกมาพูดถึงรายการมวยทางหน้าจอโทรทัศน์บ้างหรือเปล่าซึ่งนับวันเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นมวยไทยหรือว่ามวยอะไรกันไปแล้วนะครับ ก็ให้รู้สึกยินดีครับรู้สึกยินดีและก็ดีใจที่สมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาไม่ได้ทอดธุระ หรือว่าเอาหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับ คุณสมชาติเจริญวัชรวิทย์นายกสมาคมซึ่งคงจะทนดูต่อไปไม่ไหวแล้วเนี่ยนะครับได้พูดในวันประชุมสมาคมถึงการแข่งขันมวยวันแชมเปี้ยนชิพซึ่งมีการชกมวยไทยกติกาคือชกสามยกใส่นวมเปิดนิ้วแล้วมาใช้คำว่ามวยไทย ในมุมมองเนี่ย เขาบอกว่ามันไม่น่าจะใช้คำว่ามวยไทยนะครับ เพราะมันไม่ใช่การแข่งขันมวยไทย ถ้าเกิดจะใช้คำว่ามวยไทยเนี่ยคุณก็ต้องปฏิบัติให้เหมือนกับการแข่งขันมวยไทยตามกฎหมายคือตามพระราชบัญญัติกีฬามวย ก็อยากจะฝากถึงผู้ที่มีอำนาจนะครับช่วยดูแลแก้ไขในจุดนี้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามวยไทยเราเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์สำหรับคนต่างชาติที่มาเมืองไทยอยากมาดูมวยไทยอัตลักษณ์เดิม เพราะว่ามวยไทยเป็นศิลปะที่สวยงามนะครับ ทางการกีฬาแห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยควรจะต้องแก้ไขตรงจุดนี้ด้วยหรือเปล่าทางสมาคมเนี่ยได้แจ้งไปทางผู้จัดแล้วด้วยนะครับ อยากจะฝากไปถึงสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย ถ้าเกิดทางผู้จัดเขาไม่แก้ไขก็ไม่ควรจะออกใบอนุญาตให้นะครับ การชกทางวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ย ในส่วนของการชกที่มันไม่ตรงกับกติกา เริ่มจากการพันมือและมีนิ้วโผล่ออกมา อันตรายนะครับ ถ้าเกิดไปจิ้มตาเนี่ยจะเกิดอันตรายกับคู่แข่งขันได้ ส่วนนวมมันก็ต้องมีกำหนดน้ำหนักเท่านี้เท่านี้ใช้นวมแบบนี้หนาขนาดนี้ แต่ของวันเนี่ยไม่ใช่ครับ ใช้เป็นหนังแล้วก็ไม่ตรงตามกติกาด้วย เวลาชกแตกตลอด บางคนได้รับบาดเจ็บสาหัสก็มี อยากจะให้แก้ไขนะครับ แก้ไขให้ตรงกับกติกามวยไทยซะ เพื่อที่ว่าจะได้เป็นการอนุรักษ์ศิลปะมวยไทยได้อย่างถูกต้อง อีกคนนึงครับที่ออกมาพูดเรื่องนี้คือจ่าสิบตรีทรงพลพงษ์สว่าง อุปนายกฝ่ายพัฒนากีฬามวยอาชีพนะครับ บอกว่าการชกของทางวันแชมเปี้ยนชิพที่มาโฆษณาว่าเป็นมวยไทย แต่การแข่งขันกลับไม่ใช่มวยไทย แล้วใช้เงินมาเป็นสิ่งจูงใจ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าชกไม่เป็นไปตามกติกามวยไทย เป็นการทำลายศิลปะมวยไทยนะครับ แต่ไปเน้นในเรื่องของธุรกิจซะมากกว่า และตอนนี้เนี่ยวันแชมเปี้ยนชิพลามไปถึงมวยรากหญ้า เน้นการใช้เงินมาเป็นแรงจูงใจมากกว่า ทำให้คนเนี่ยเห็นแก่เงิน แต่ไม่ได้คำนึงถึงกติกามวยไทยที่ถูกต้องนะครับ เอาละครับสันสตอร์แมนบอกว่าก็คอยดูนะครับว่าทางวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยจะน้อมรับเสียงวิจารณ์นี้หรือเปล่า แต่ถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย เพื่อเห็นแก่วงการมวยไทยที่เขาได้พยายามอนุรักษ์พยายามสืบทอด พยายามต่อยอดกันมาตั้งแต่อดีตเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าทางวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยเปลี่ยนแปลงรูปแบบเปลี่ยนแปลงกติกาการชกไม่ได้จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับ ขอแนะนำว่าให้เปลี่ยนไปใช้ชื่ออื่นที่ไม่ใช่มวยไทยซะเลยดีกว่า แต่ถ้าหากว่าจะทำตามเสียงเรียกร้องก็เอาไปเลยนะครับ คำขอบคุณพร้อมกับเสียงปรบมือครับ